ทำไมไม่ออก
ต้าวาดอะไรครับ อ๋อจะแข่งวาดรูปกับพี่สาวเหรอ
โคตทุมา โคต ต ทุบ โคต
โอ้นี่ผลงานเต้าเต้าเหรอครับ
เอ
มันคืออะไรครับเต้า
ที งู
อ๋องู งูกี่ตัว
เอนะ
งูอะไรครับ งูพญานาคเหรอ
เอ
พญานาคกี่ตัว
เอหา
ไหนนับซิมีกี่ตัว
เอเอ โด เอกะขบที เชขนะตาโคเอก เชียว เอเน กัวอาปา เละ
อ๋องูอ้าปาก
ลิงกูโด
ไหนดูงูอ้าปากสิอ๋องูอะไรนะ
งูตอทุกะ
อ๋องูต่อสู้กัน
กัวอาปาอี
ยังจะวาดกระต่ายไม่ได้สักที หัวมันก็กลมไป
ปะ ปะปะดา ว่า ปะดา ว่าดา คิบี ปะดา ปะวะวะวะ ดีดีดี อะดา ปะปะเนี่ย
เอาให้ป้าป่าแหละมาดูซิ ไหนโชว์ซิโชว์ให้ป้าป่าดูหน่อย
โค
โอ้โหอีกข้างหนึ่งอะไรอีกข้างหนึ่งดูซิ
งู งู
อ๋ององูเหรอไหนป้าป่าดูซิ
เนี่ย
อ๋อ งองูใช่ไหมครับ
เออ
ถือดีๆถือดีๆ
เนี่ย
โอเค ไหนจะเพิ่มเติมตรงไหนลูก
เป็นตรงนี้ ป๊าป๊า
อันนี้หนูต้องวาดให้ได้เลยอ่ะมันยากมากมากเลยอ่ะป้าป๋า
ดา
เนี่ยดูมันยากมากมาก
ป๊า ป๊าป๊า
หนูต้องวาดให้มัน
ป๊า
ครับ
ได้
ป๊าป๊าดาเนาะ
วาดอะไรนะ
กระต่ายกระต่าย